สวัสดีค่ะ แนะนำเลย Orsen by Eloop E U ห้าสิบห้า MagCharge สองพัน mAh PD ยี่สิบ วัตต์ พลังที่ทันสมัย เติมพลังงานไร้สาย MagSafe สำหรับ iPhone สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และชาร์จไร้สายสูงสุดถึง สิบห้า วัตต์สำหรับ Android ด้วยดีไซน์กระจกใสและ Fast Charging ที่ทำให้ชาร์จได้รวดเร็ว สินค้านี้ดูน่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่เพียงแต่มีความจุแบตสูงถึง สองพัน mAh และรองรับการชาร์จด่วน PD ยี่สิบ วัตต์ ยังมีฟีเจอร์ชาร์จไร้สาย MagSafe ที่ทำให้การชาร์จเป็นเรื่องง่าย และสะดวกมากขึ้นสำหรับผู้ใช้ iPhone สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ที่รักความสะดวกสบาย มี แอล อี ดี แสดงสถานะที่เป็นประโยชน์มาก เพื่อให้คุณทราบถึงระดับแบตเตอรี่ในทุกช่วงเวลา และแม้กระทั่งการชาร์จเร็วก็มีการแสดงสถานะเฉพาะตัวเองอีกด้วย ดีที่สุดคือการออกแบบพิเศษที่ไม่บดบังกล้อง และรองรับการชาร์จไร้สายสูงสุดถึง สิบห้า วัตต์ ทำให้สามารถให้พลังงานให้กับอุปกรณ์ได้เร็วและรวดเร็วมากขึ้น ในกล่องยังมีสายชาร์จ ยู เอส บี A to Type C ซองผ้า และคู่มือภาษาอังกฤษพร้อมคำแนะนำในการใช้งานภาษาไทยทำให้การใช้งานมีความสะดวกและง่ายขึ้นอีกด้วย ถ้าคุณกำลังมองหาแบตสำรองที่ครบวงจรและสวยงาม ไม่ควรพลาด Orsen by Eloop E U ห้าสิบห้า MagCharge สองพัน mAh PD ยี่สิบ วัตต์นี้เลย สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอขอบคุณค่ะ